ตอนที่ สี่สิบเอ็ด ฝนตกแล้ว การช่วยเหลือชาวบ้านทางเหนือนั้นง่ายกว่าทางใต้เยอะเพราะอย่างน้อยก็ยังพอมีน้ำให้ใช้อยู่บ้าง ดังนั้นจึงเน้นในเรื่องการปลูกผักแบบใช้น้ำน้อย ส่วนพืชหลักอย่างข้าวก็ยังคงปลูกเช่นเดิม สำหรับพื้นที่ที่ทำการปลูกไปแล้วนั้นจะความคุมการให้น้ำโดยไม่ต้องมีการขังน้ำเหมือนแต่ก่อนพอต้นข้าวใกล้ท้องค่อยปล่อยน้ำขังอีกที อีกพื้นที่ที่น้ำไม่ถึงก็ทำการขุดเจาะบ่อบาดาลเน้นการปลูกหัวมันเทศเพราะตอนนี้ทางตอนใต้ได้แจ้งข่าวพร้อมกับส่งหัวมันเทศมาให้ดูก็รู้ว่าที่ทำการทดลองปลูกนั้นได้ผลดีมีขนาดหัวใหญ่ทั้งที่เพิ่งปลูกยังไม่ถึงหกสิบวันดีด้วยซ้ำถือเป็นเรื่องน่ายินดีเพื่อที่จะได้พัฒนาต่อยอดให้พื้นที่อื่นปลูกด้วย ส่วนต้นข้าวนั้นหลังจากให้น้ำมากกว่าทุกครั้งและเติมปุ๋ยลงไปอีกตอนนี้แต่ก็แล้วแต่ต้นไม่สูงมากเหมือนกับตอนใช้น้ำขังแต่ก็ถือว่าได้ผลดีรอลุ้นตอนต้นข้าวตั้งท้องอีกที ครั้งนี้ทางกองทัพก็ยังคงส่งทหารเข้ามาช่วยในเรื่องการทำเกษตรเช่นเดิมกระจายไปแต่ละตำบลโดยมีเจ้าหน้าที่จากกรมโยธาและกรมชลประทานกำกับดูแลอีกทีเพราะหากรอคนคนเดียวนั้นก็จะทำให้ดำเนินการได้ช้า และอีกอย่างก็ใกล้หน้าหนาวมาทุกทีทางเหนือจึงสามารถปลูกพืชหน้าร้านได้เพียงปีละครั้งเท่านั้น การร่วมมือกันของทุกภาคส่วนส่งผลให้ทุกพื้นที่ทางตอนเหนือและทางตอนใต้สามารถปลูกพืชได้เกือบเต็มพื้นที่หากผลผลิตออกมาดีทั้งหมดก็สามารถเลี้ยงปากท้องของคนในแคว้นให้พ้นภัยแล้งได้ จำพวกผักกินใบพืชอายุสั้นสามารถเก็บผลผลิตได้ตลอดแต่เพราะอากาศร้อนกอบกับการขนส่งทำให้ผักเน่าเสียง่ายเมิ่งจื่ออี้จึงได้เสนอการแปรปรุงเป็นการตักแห้งการหมักโดงเพื่อช่วยยืดระยะเวลาสามารถเก็บเอาไว้ได้นาน และได้จัดทำห้องเย็นสำหรับขนส่งโดยการใช้แผ่นเหล็กประกอบขึ้นมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านในบุด้วยเยื่อกระดาษอัดแน่นเพื่อลดความร้อนเข้าไปด้านในใช้ดินประสิวผสมเกลือสร้างน้ำแข็งรองด้านล่างเพื่อให้ความเย็นกระจายทั่วห้องเย็นสามารถชะลออายุผักสดได้อีก สี่ถึงห้า วันเพียงพอต่อการขนส่งไปทางตอนกลางทิศตะวันตกและตะวันออก ห้า เดือนผ่านไป หลังจากทำงานกันอย่างหนักมาตลอดสามเดือนพื้นที่ทางตอนเหนือและทางใต้เต็มไปด้วยสีเขียวของพืชและต้นไม้ที่ร่วมกันปลูกขึ้นมาถึงแม้ต้นไม้ยังเล็กแต่ก็ดีกว่าไม่มีเลยสังเกตบนท้องฟ้าเริ่มมีเมฆลอยอยู่เต็มท้องฟ้า ก้อนเล็กบ้างใหญ่บ้างประปรายกันไป เจ้ามองสิ่งใดอยู่หรือเซียวหลังหยาเอ่ยถามภรรยารักที่นั่งแหงนมองไปบนท้องฟ้าเป็นเวลานาน วันนี้มีเมฆมาปกคลุมมากกว่าเดิมอีก ข้าเชื่อว่าอีกไม่กี่วันจะต้องมีฝนแน่ นางค่อนข้างมั่นใจ เพราะรู้สึกสองสามวันมานี้อากาศอบอ้าวเหลือเกิน จำได้ถ้ามีอาการเช่นนี้อีกไม่กี่วันฝนก็จะตกลงมา จริงหรือหากเป็นเช่นนั้นก็ดีสิเขาเข้าไปนั่งซ้อนหลังภรรยาดันศีรษะนางให้มาซบกับอกแกร่งแล้วเงยหน้าขึ้นมองเช่นนางบ้าง ถ้าฝนตกท่านจะทำสิ่งใด ข้าจะพาลูกเล่นน้ำฝนพวกเจ้าก็ต้องชอบแน่ๆคนเป็นพ่อเอ่ยขำๆคิดถึงลูกจังไม่รู้ว่าอยู่ที่สำนักศึกษาจะเป็นเช่นไรจะถูกรังแกบ้างหรือไม่นี่ก็เกือบสองเดือนแล้วที่ส่งซางมู่และซางซิงเข้าไปเป็นสหายร่วมเรียนกับเหล่าองค์ชายองค์หญิง ข้าสอบถามกับท่านราชครูแล้ว เจ้าวางใจได้ไม่มีใครกล้ารังแกลูกเรา อีกอย่างพี่ใหญ่ก็เป็นอาจารย์สอนที่นั่นด้วย เจ้าอย่าห่วงเลย ซิงซิงดูจะชอบมากตั้งแต่บอกว่าจะได้เข้าวังไปเรียนนางก็แต่งตัวชุดไม่ซ้ำกันสักวันยิ่งท่านแม่ตามใจก็ยิ่งแล้วใหญ่ ลูกมีความคิดเป็นของตัวเองก็ดีแล้วมิใช่หรือ ไม่แน่โตขึ้นนางอาจกลายเป็นช่างผ้าภูษาอันดับหนึ่งก็ได้ เขาสังเกตจากที่นางชอบจับนั่นจับนี่มาใส่ได้อย่างลงตัวแสดงว่านางมีหัวคิดด้านนี้ ข้าเห็นด้วย ส่วนซางอู่ พี่ชายท่านก็ส่งคนมารับไปอยู่จวนนู้นทุกวัน ตอนนี้เขาแทบจะไม่ติดข้าแล้วนะคนเป็นแม่บ่นน้อยใจที่ลูกรักตีตัวออกห่างกลายเป็นว่าตอนนี้เซียวหลังเฉินเลี้ยงอย่างกับเป็นลูกตัวเอง ตอนเย็นถึงจะส่งกลับบ้านหรือบางครั้งก็นอนที่นั่นเลย พี่ใหญ่คงเหงาพอมีเสี่ยวอูอยู่ด้วยเลยชอบ ช่วงนี้ก็ไม่ต้องไปร่วมรบที่ไหนด้วย เขาควรมีลูกของตัวเองได้แล้วมิใช่ขโมยลูกเราไปคนเป็นแม่หน้าบึ้งจวนออกจะใหญ่โตหากไม่นับบ่าวสาวใช้ก็มีกันแค่สองคนกว่าจะได้เจอลูกๆก็ช่วงเย็นเลย ถ้าอย่างนั้นเรามาทำลูกเพิ่มดีหรือไม่เอาให้เต็มจวนเลยเจ้าจะได้ไม่เหงาแม่ทัพหนุ่มเอ่ยเย้าแต่คิดเอาจริงหอมแก้มภรรยารักฟอดใหญ่ เย็นนี้เราไปรับลูกกันนะ ได้ขอรับฮูหยินเขาชอบแหย่ภรรยาให้งอนแล้วจะได้ง้อรู้สึกมีความสุขเป็นอย่างยิ่ง การแก้ปัญหาระยะสั้นถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีเป็นที่น่าพอใจขององค์ฮ่องเต้เสียงกลด่าเริ่มลดลงไปมาก ตอนนี้ก็ลุ้นเพียงแต่ว่าฝนจะตกเมื่อไหร่ ส่วนเรื่องการแก้ปัญหาภัยแล้งระยะยาวก็ต้องรีบทำเช่นกันไม่ใช่แค่แก้ภัยแล้งแต่ยังสามารถแก้ปัญหาน้ำท่วมได้อีกด้วย วันนี้นางและสามีพากันออกไปตรวจพื้นที่นาของชาวบ้านต้นข้าวเริ่มตั้งท้องบางต้นก็มีรวงโผล่ขึ้นตรงปลายบ้างแล้วบรรดาชาวบ้านต่างยิ้มดีใจเพราะอีกไม่นานก็จะได้เก็บเกี่ยวแล้ว ท่านแม่ทัพฮูหยินวันนี้ออกมาตรวจอีกแล้วหรือขอรับทุกคนต่างตะโกนทักทายตลอดทางที่จริงก็ไม่ใช่หน้าที่ของเซียวหลางหยา ที่จะต้องมาคอยตระเวนออกตรวจด้วย แต่ช่วงนี้เขาขออาสาเข้ามาช่วยเนื่องจากทางกองทัพมิต้องทำสงครามจึงพอให้หายใจหายท้องโล่งบ้าง ส่วนค่ายเมืองเย่วก็ได้แม่ทัพคนใหม่แล้ว วันนี้เก็บผักได้เยอะหรือไม่ท่านลุงเมิ่งจื่ออี้ตะโกนถามกลับ ได้เยอะเลยวันนี้ได้เงินเยอะกว่าทุกวันด้วยชายมีอายุเอ่ยด้วยรอยยิ้มเพราะมีน้ำจากใต้ดินมาช่วยและการปลูกพืชแบบใหม่ของนางจึงทำให้ครอบครัวเขาลืมตาอ้าปากได้ เยี่ยมมากเลยเจ้ากะ เห็นชาวบ้านมีรอยยิ้มนางก็ดีใจไปกับพวกเขาด้วยในจวนนางก็สอนให้บ่าวรับใช้ปลูกผักไว้กินเองเช่นกันเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายอีกอย่างก็ได้ผักสดๆกรอบๆไว้ทำอาหารทุกวัน อยากกินสิ่งใดก็ปลูกสิ่งนั้น เดินไปไม่เท่าไหร่ก็เริ่มมีลมพัดโชยมาทั้งที่ร้อนอบอ้าวเหนียวตัวไปหมดตั้งแต่เช้าลมนิ่งแทบไม่ขยับจากนั้นก็เริ่มพัดแรงขึ้นเรื่อยๆท้องฟ้าก็เริ่มมืดครึ้มมีเสียงร้องมาจากที่ไกล ฝนกำลังจะตกนางหันไปบอกกับสามีแล้วยิ้มร่าเงยหน้ามองดูท้องฟ้าที่มีเมฆเริ่มจับตัวเป็นก้อนใหญ่ขึ้นขึ้น จริงด้วยฟ้าเริ่มครึ้มแล้ว เราหาที่หลบฝนกันก่อน อื้อฝนตกครั้งแรกน่ากลัว เพราะสะสมความร้อนมานานอาจมีฟ้าผ่าได้ นางจึงรีบตามสามีเข้าไปในศาลาหลังน้อยที่ชาวนาสร้างเอาไว้ยามมานอนเฝ้า เพียงไม่นานเสียงฟ้าร้องก็ดังขึ้นเรื่อยๆเมฆจากสีขาวกลายเป็นสีดำปกคลุมทั่วท้องฟ้ามีฟ้าแลบฟ้าผ่าฟาดลงมาเป็นเส้นๆดูแล้วก็น่ากลัวจนต้องเอาหน้ามุดกับท่อนแขนของคนเป็นสามี เปรี้ยง ครืน ครืน เม็ดฝนเม็ดเล็กเริ่มโปรยปลายลงมาพร้อมกับลมพายุโหมกระหน่ำเป็นเรื่องปกติที่ความร้อนจะลอยตัวไปแทนที่อากาศเย็นจึงเกิดเป็นพายุฝนฟ้าคะนองชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้ๆต่างรีบพากันมาหลบด้วย หาฝนเล็กๆก็เริ่มเป็นหาฝนใหญ่ลงหนักขึ้นเรื่อยๆทั้งลม ทั้งเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าแต่กลับไม่มีใครกลัวเลยสักนิด ทุกคนต่างดีใจที่ฝนตกลงมาเสียที ฝนตกแล้วเยะ พวกเรารอดตายแล้วชาวบ้านคนหนึ่งตะโกนดังลั่นทำให้คนอื่นๆร่วมด้วย เห็นหรือไม่ท่านพี่ข้าบอกแล้วว่าฝนต้องตกเมิ่งจื่ออี้ยิ้มจน ตาหยีด้วยความดีใจภาวนาขอให้ฝนตกเยอะๆปริมาณน้ำในแม่น้ำโหยจะได้มีมากแล้วในพื้นดินก็จะมีน้ำเข้าไปเสริมแทนที่ที่ถูกดูดขึ้นมา เห็นแล้วเจ้าเก่งมากคนเป็นสามีเอ่ยชมเขามิได้มองสายฝนเพราะมันงามไม่เท่ากับภรรยาของเขาในตอนนี้เวลานางดีใจเหมือนกับเด็กๆไม่มีผิด ขอบคุณแม่นางเมิ่งที่ช่วยเหลือพวกเรา ขอบคุณแม่นางเมิ่ง ทุกคนต่างเอ่ยเสียงขอบคุณนางยกใหญ่ซึ่งนางก็ได้แต่ยิ้มและก้มหน้าน้อมรับคำชมจากทุกคนเพราะพวกเราช่วยกันต่างหากละ หากต้นไม้ใบหญ้าสามารถพูดได้มันคงได้เฮลั่นดีใจที่ได้รับน้ำฝนกันทั่วหน้า สำเร็จไปอีกขั้นแล้วนะ ท้องพระโรงในวันนี้เหล่าขุนนางต่างพากันพูดเกี่ยวกับการแก้ปัญหาภัยแล้งของเมิ่งจื่ออี้ที่สามารถทำได้จริงอและเห็นผลสามารถลบคำสบประมาทของทุกคนที่เห็นต่างในตอนแรกแต่กลับมีคนหนึ่งก็ยังเป็นตัวตั้งตัวตีคอยจับผิดอยู่เหมือนเดิม วันนี้ข้ายินดีเหลือเกิน ในที่สุดฝนก็ตกลงมา สร้างความชุ่มฉ่ำให้กับเหล่าราษฎรเป็นอย่างมากปัญหาภัยแล้งระยะสั้นที่เมิ่งจื่ออี้เสนอมานั้นได้ผลดีเกินคาดข้าชื่นชมเจ้าจริงๆองค์เหนือหัวตรัสชมแย้มพระสวนดีพระทัยในรอบปีมานี้เหมือนมันได้ลบเรื่องราวความอัปมงคลเกี่ยวกับตนไปด้วย เป็นหน้าที่ของหม่อมฉันเพคะฝ่าบาท อีกอย่างมิใช่หม่อมฉันเพียงคนเดียวแต่ทุกคนในที่นี้ก็ล้วนร่วมมือกัน นางมิบังอาจรับความดีความชอบนี้ไว้แต่เพียงผู้เดียว ทุกคนเยี่ยมมากข้าขอให้ทุกคนร่วมมือกันเช่นนี้ตลอดไป พะยะค่ะเพคะฝ่าบาท เรียนฝ่าบาทหม่อมฉันมีเรื่องจะทูลรายงานเพคะเมิ่งจืออี้ก้าวไปตรงกลางแล้วเอ่ยเมื่อเห็นพระพักตร์ขยับเชิงอนุญาตนางจึงได้เอ่ยต่อเจ้าหน้าที่ของกรมชลประทานได้รายงานเข้ามาว่ามิใช่แค่ทางเหนือเท่านั้นที่มีฝนแต่ทั่วทั้งแคว้นก็มีฝนตกเช่นกันเพคะคนรายงานเพิ่งจะขี่ม้าเร็วมาแจ้งข่าวเมื่อเช้าแสดงให้เห็นว่าทางใต้นั้นมีฝนตกก่อนจากนั้นจึงค่อยๆไล่มาจนถึงทางเหนือ เยี่ยมถ้าอย่างนั้นตอนนี้ทั่วทั้งแคว้นก็ถือว่ารอดพ้นจากภัยแล้งได้แล้วใช่หรือไม่ เพคะ แต่ตอนนี้เราคงต้องเร่งมือจัดการสร้างเขื่อนเพื่อรองรับน้ำหลากที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ แล้วจะเริ่มจากที่ไหนก่อนละ เมืองอู่เพกเมืองอู่นั้นอยู่ก่อนจะถึงเมืองเย่วทิศประจิมทางนั้นแล้งหนักมากหากสร้างเขื่อนตรงนั้นเมืองรอบๆก็สามารถดึงน้ำไปใช้ได้เช่นกันเอาตามที่เจ้าเสนอมาเรื่องการทำเขื่อนก็คุยกับทางเจ้ากรมโยธาเพื่อตกลงกัน ขอบพระทัยเพคะฝ่าบาท ตอนที่ สี่สิบสอง ห่างไกล เมืองหลวง แคว้นเหลียว ไม่ได้เรื่องกันสักคนพวกเจ้าแบกหัวกันไว้หนักทำไม ในเมื่อพวกเจ้ามันไม่มีสมอง ฝ่าบาทระงับโทสะด้วยพะยะค่ะ ทำไมแคว้นต้าฉินฝนถึงได้ตก แต่เหตุใดพวกเจ้าถึงสู้พวกมันไม่ได้ หากพวกมันรู้ว่าเรายังแก้ปัญหาไม่ได้คงได้ถูกเยาะเย้ยว่าโง่ไม่มีทางเขาจะไม่มีวันยอมแพ้พวกต้าฉินไม่มีทางจบเช่นนี้แน่ ทูลฝ่าบาท สายของกระหม่อมรายงานว่าพวกมันสามารถแก้ปัญหาภัยแล้งได้นั้นเนื่องจากมีหญิงนางหนึ่งเข้ามาช่วยพะยะค่ะเวินเหยียนเอ่ยรายงาน แค่สตรีคนเดียวจะสามารถพลิกสถานการณ์ได้เช่นนั้นหรือนางเป็นเทพเซียนหรือไรถึงได้เก่งกาจกว่าบุรุษหน้าโง่ที่ยืนอยู่ตรงนี้เล่า คำพูดดูถูกเหยียดหยามทำให้เหล่าขุนนางต่างไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งแต่ก็ไม่อาจตอบโต้ออกไปได้ ตอนนี้ข้าไม่สนจะทำอย่างไรก็ได้ให้มีเสบียงเพียงพอต่อทหารของข้า เพื่อที่จะถล่มต้าฉินให้ราบเป็นหน้ากลองฉีหลงเยี่ยองค์เหนือหัวผู้ปกครองแคว้นเหลียวเอ่ยเขาจะต้องทำตามคำสั่งเสียของเสด็จปู่ให้จงได้และต้องให้ฮ่องเต้าฉินมากราบสวามิภักดิ์แทบเท้านี้ พวกเจ้าทุกคนออกไปก่อน ส่วนองค์ชายทั้งสามรั้งอยู่ก่อน เมื่อเหล่าขุนนางออกไปแล้วองค์เหนือหัวของแคว้นเหลียวจึงเอ่ยขึ้นพวกเจ้าเป็นถึงองค์ชายแต่กลับไม่มีใครแก้ปัญหาได้สักคนแล้วอย่างนี้ข้าจะวางใจมอบบัลลังก์นี้ให้ใครกันน้ำเสียงเยียบเย็นเอ่ยสายตาดุจเหยี่ยวเวหาไล่มองบุตรชายทีละคน เสด็จพ่อลูกทำสุดความสามารถแล้วแต่ปีนี้มันแล้งเกินไป องค์ชายใหญ่เอ่ย เจ้าทำอย่างไรหรือจนที่ราบทางด้านทิศตะวันตกจะกลายเป็นทะเลทรายแล้ว ข้าจะให้โอกาสพวกเจ้าหากใครที่สามารถทำให้แผ่นดินนี้กลับมาเขียวได้อีกครั้งข้าจะยกบัลลังก์แก่คนผู้นั้นออกไปได้แล้วชีหลงเยี่ยตวาดไล่ ไม่ได้เรื่องสักคนหากเป็นเช่นนี้ต่อไปแคว้นเหลียวอาจแย่เกิดพวกต้าฉินบุกเข้ามายึดแคว้นจะเอาสิ่งใดเข้าสู้ยิ่งคิดเลือดในกายก็ยิ่งพลุ่งพล่านนั่งแทบไม่ติดเขาจะไม่มีวันยอมให้แคว้นเหลียวดับสิ้นด้วยน้ำมือตัวเองเด็ดขาด หัวใจด้านซ้ายเจ็บจี้จนต้องยกมือกุมเอาไว้ ฝ่าบาททรงเป็นอันใดพะยะค่ะให้ตามหมอหลวงหรือไม่ขันทีดูแลส่วนพระองค์รีบพุ่งเข้าไปรับร่างองค์เหนือหัว ไม่เป็นไรข้าเพียงแต่รู้สึกแน่นหน้าอกนิดหน่อยร่างกายตนแข็งแกร่งมาตลอดจึงไม่จำเป็นต้องตรวจหรอกอาจเพราะเมื่อครู่อารมณ์หงุดหงิดมากไปเลยทำให้มีอาการฉีหลงเยียบพรูลมหายใจออกแล้วหลับตาลงช้าๆเป็นเพราะคนโง่เขลาพวกนี้จึงทำให้เขาต้องเสียอารมณ์ ฉีหลงซอกลับมายังตำหนักของตัวเองครุ่นคิดหาวิธีการจะทำอย่างไรให้แคว้นเหลียวมีฝนตกก่อนหน้านี้เขาพยายามทุกวิธีทางไม่ว่าจะเป็นการบวงสรวงประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อของชาวบ้านแต่ก็ไม่อาจทำให้สวรรค์ประทานฝนลงมาได้เลย เสด็จพี่เหตุใดจึงดูเคร่งเครียดนักเพคะ ให้หม่อมฉันนวดถวายดีหรือไม่เยี่ยนลู่ซือเอ่ยเอาใจ ยามเห็นพระสวามีมีสีหน้าไม่สู้ดีนางก็พลอยเป็นห่วง ไม่ต้องหญิงเช่นเจ้าอยู่นิ่งๆไม่ก่อความวุ่นวายก็พอแล้วน้ำเสียงและสีหน้าบ่งบอกได้ถึงความไม่พอใจจนผู้เป็นพระชายาต้องก้มหน้านิ่งแล้วถอยห่าง องค์ชายหรือเราจะไปจับตัวสตรีคนนั้นมาดีพะยะค่ะเผื่อจะช่วยเหลือพวกเราได้ลู่ซวงองครักษ์คนสนิทเอ่ยเสนอ เป็นแค่สตรีจะช่วยได้จริงหรือข้าไม่อยากจะเชื่อชายอกสามศอกมีพละกำลังมากกว่ายังไม่อาจทำสิ่งใดได้เลย ลองดูอย่างไรก็ไม่น่าเสียหายนะพะยะค่ะ หากทำไม่ได้เราก็แค่สังหารทิ้ง เช่นนั้นเจ้าจงรีบไปจับตัวนางมาข้าเชื่อว่าองค์ชายใหญ่ก็คงคิดทำเช่นเดียวกับเรา พะยะค่ะ เมืองอันหนิง แคว้นต้าฉิน เสี่ยวมู่เสี่ยวซิงเสี่ยวอูอยู่ที่นี่ต้องเป็นเด็กดีรู้หรือไม่ห้ามดื้อห้ามซนตั้งใจเรียนละคนเป็นแม่เอ่ยบอกลูกน้อยทั้งสามคน ท่านแม่จะไปจริงๆหรือเจ้าคะซิงซิงไม่อยากให้ท่านไปสาวน้อยเบะปากน้ำตาไหลไม่อยากให้มารดาไปทำงานที่อื่น ลูกก็ไม่อยากให้ท่านพ่อกับท่านแม่ไปขอรับเสี่ยวมู่กอดคอมารดาแน่นน้ำตาคลอเบ้า ท่านแม่หือท่านพ่ออย่าทิ้งลูกไป ซางอู่ร้องให้จนตาแดงเพราะเขาแอบไปนอนกับท่านลุงเฉินใช่หรือไม่ท่านพ่อท่านแม่จึงงอนหนีเขาไป เมิ่งจื่ออี้มองภาพลูกน้อยทั้งสามร้องไห้ก็อดร้องตามไม่ได้หัวใจคนเป็นแม่ปวดหนึบไม่อยากจากลูกไปไกลอยากจะกระเตงลูกไปด้วยก็กลัวจะทำให้ลูกๆลำบากขาดการเรียนอยู่ที่นี่อย่างน้อยก็มีท่านปู่ท่านย่าท่านลุงพี่เลี้ยงคอยดูแล เด็กดีไม่ร้องนะเอาไว้แม่จะกลับมาบ่อยๆอึกไม่ร้องนะฮือปากบอกลูกไม่ให้ร้องแต่คนเป็นแม่กลับร้องให้โฮเสียอย่างนั้นที่ผ่านมาไม่เคยจะต้องห่างกันไกลเพียงนี้ สี่คนแม่ลูกสวมกอดกันแน่นประสานเสียงร้องไห้จนคนรอบข้างยังต้องน้ำตาซึมไปตามๆกัน เสี่ยวมู่คนเก่งเจ้าเป็นพี่คนโตต้องดูแลน้องๆให้ดีรู้หรือไม่พอแล้วไม่ร้องแล้วนะเซียวหลังอย่าเอ่ยปลอบบุตรคนโตถึงแม้ใจจะรู้สึกเศร้าที่ต้องจากลูกๆไปแต่หน้าที่ก็ไม่อาจละทิ้งได้จากไปครานี้ใช่ว่าจะไม่กลับมาเสียหน่อย คือค่ะขอรับแต่ลูกก็เสียใจนี่นา แล้วเมื่อไหร่จะได้เจอกันล่ะ ถึงแม้ก่อนหน้านี้บิดามารดาจะบอกล่วงมานานนับเดือนก็ตามแต่พอจะเดินทางจริงๆก็ไม่อยากจาก พ่อกับแม่จะกลับมาเยี่ยมบ่อยๆเอาอย่างนี้อีกหนึ่งเดือนข้างหน้าดีหรือไม่ คนเป็นพ่อต่อรอง จริงนะขอรับอึกซางมู่พยายามจะหยุดร้องแต่ก็ยังสะอึกอยู่ แน่นอนพ่อสัญญาจากเมืองอันหนิงไปเมืองอูหากควบม้าก็แค่สองวันเอง ลูกจะรอนะขอรับสองพ่อลูกจับมือกันเป็นมั่นเหมาะคนเป็นพ่อจึงโอบกอดลูกชายเอาไว้แล้วหอมที่หน้าผากฟอดใหญ่ อี้เออออกเดินทางได้แล้วผู้เป็นสามีเอ่ยบอกภรรยาที่ยังคงกอดลาลูกๆยังไม่เสร็จ แม่ไปก่อนนะซิงซิงเสี่ยวอูเป็นเด็กดีและเสี่ยวมู่มาให้แม่กอดหน่อยนางรวบลูกทั้งสามมากอดอีกครั้งแล้วไล่หอมเรียงคนแล้วแม่จะรีบมาหานะเดือนหน้าเราเจอกัน เสี่ยวอูซิงซิงไม่ต้องร้องแล้วเดี๋ยวไม่งามนะดูสิตาบวมหมดแล้วไหนหอมแก้มพ่อก่อน ใบหน้าน้อยๆของสองพี่น้องโน้มหอมแก้มบิดาคนละฟอดจนใบหน้าหล่อเหลาของเขาเปื้อนไปด้วยคราบน้ำตาและน้ำมูกของลูกแต่เขากลับไม่รู้สึกรังเกียจสักนิด ลูกลาก่อนนะขอรับ ท่านพ่อท่านแม่พี่ใหญ่ฝากดูแลพวกเขาด้วยเซียวหลังหยาเอ่ยบอกลาบุพการีทั้งสองนึกแล้วก็ใจหาย อีกนานนับเดือนถึงจะได้กลับมา ไม่ต้องห่วงพ่อกับแม่จะดูแลให้อย่างดีไปอยู่ทางนั้นก็ระวังตัวกันด้วยคนเป็นแม่เอ่ย พวกเจ้านั่นละที่ต้องเป็นห่วงตัวเองอย่าโหมงานหนักละ เดินทางปลอดภัยนะเซียวหลังเฉินเอ่ย เรื่องทางกองทัพคงต้องให้ท่านช่วยดูแลไปก่อน อื้อไว้ใจข้าได้ เมื่อเอ่ยลาทุกคนเรียบร้อยแล้วเซียวหลังหยาก็ประคองร่างภรรยารักให้ลุกขึ้นแล้วพาไปยังรถม้าที่จอดรออยู่ สัญญาแล้วนะว่าจะกลับมาซางซิงเอ่ยทวงสัญญา ต้องกลับมานะซางอู่เสริม ลูกจะรอท่านพ่อท่านแม่นะขอรับซางมู่เอ่ยปิดท้ายมองบิดาประคองมารดาไปขึ้นรถม้ามือน้อยๆโบกหย่อยๆจนรถม้าเคลื่อนตัวออกไป ท่านพ่อท่านแม่ฮือเจ้าก้อนทั้งสามทำท่าจะวิ่งตามรถม้าจนพี่เลี้ยงต้องรีบจับเอาไว้ เด็กๆไม่ร้องนะอยู่กับย่าไปก่อนเดือนหน้าท่านพ่อท่านแม่ก็กลับมาแล้วคนเป็นย่าเอ่ยปลอบสงสารหลานจับใจอดน้ำตาไหลตามไม่ได้ เซียวอูของลุง เราไปเล่นดาบไม้กันดีหรือไม่ลุงทำดาบไม้ให้เล่นอีกเยอะเลยเสี่ยวมู่เสี่ยวซิงด้วยไปฝึกดาบกันจะได้เก่งเซียวหลังเฉินพยายามเรียกร้องความสนใจ เด็กๆไปข้างในกันเถอะมีขนมที่พวกเจ้าชอบเยอะเลยวันนี้ปู่จะพาไปเดินตลาดด้วยดีหรือไม่ เหล่าผู้อาวุโสและพี่เลี้ยงต่างพากันปลอบใจคุณชายน้อยคุณหนูน้อยกันยกใหญ่จนในที่สุดทั้งสามคนก็หยุดร้องไห้ แต่ก็ซึมลงไปเยอะไม่สนุกสนานเช่นเดิม รถม้าเคลื่อนตัวออกมาได้ไม่เท่าไหร่เมิ่งจืออี้ก็ปล่อยโฮลั่นอีกครั้งนางไม่อยากจากลูกๆไปเลยในใจมันวูบวงว่าว่าวมีแต่ความเหงาความเศร้าแล้วอย่างนี้นางจะอยู่รอดได้อย่างไร คือท่านพี่ข้าไม่ไปแล้วได้หรือไม่ ข้าเข้าใจเจ้าแต่ว่าเรารับปากไปแล้วนี่เอาหน้าเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเยี่ยมบ่อยๆรีบทำงานให้เสร็จจะได้กลับมาไวๆอย่างไรละเขารวบร่างภรรยาเข้ามากอดเอนศีรษะนางซบกับอก ไปถึงเราก็รีบทำเลยนะท่านเกณฑ์ทหารมาเยอะๆเลยจะได้เสร็จไวๆนางว่า ได้สีร้องจนตาบวมหมดแล้วขี้แยะยิ่งกว่าลูกๆอีกคนเป็นสามียกชายเสื้อซับน้ำตาให้กับภรรยารักเบาๆแล้วหอมขมับไปหนึ่งที ถ้ารู้ว่าจะต้องทำให้ลูกเสียใจขนาดนี้ข้าจะไม่รับตำแหน่งนี้เด็ดขาด ยังมีเด็กเล็กๆอีกมากมายที่รอให้เจ้าไปช่วยพวกเขาอยู่นะถือว่าช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ก็แล้วกัน จริงอย่างที่เขาว่าหากนางเห็นแก่ตัวไม่ใช่ความรู้ความสามารถที่มีให้เป็นประโยชน์ในยุคที่ลำบากลำบนเช่นนี้คงจะใจร้ายไปเสียหน่อย ข้าเข้าใจแล้ว